รีวิวปืนฉีดน้ำตัวใหม่ล่าสุดครับ ตัวนี้บอกได้ 3 คำครับว่าแม็กใหญ่มาก
555 Infinity.
สวัสดีครับผมเป็นตัวแสบนะครับช่วงนี้ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับใครๆหลายคนก็ต่างพยายามหาปืนฉีดน้ำที่เฟี้ยวที่สุดเท่าที่จะมีได้ครับจะได้เป็นดาวเด่นในสงกรานต์ปีนี้นะครับซึ่งตัวนี้ครับผมเคยรีวิวเยอะมากใน TikTok นะครับแต่ไม่ใช่ตัวแม็กใหญ่นี้แม็กเล็กแบบธรรมดานะครับมันเป็นรูปทรงแบบปืนพกอย่างนี้เลยนะครับแต่ดูที่ตูดครับแม็กเบิ่มเริ่มเทิมเลยครับเหมือนเดิมครับมี2สีน้ำเงินและชมพูนะครับมาครับเรามาแกะกล่องดูครับว่าในหนึ่งกล่องเขาให้อะไรมาบ้างเล่นแบบไหนยังไงเป็นไฟฟ้าหรือเปล่าอะไรยังไงมาดูกันเลยครับเดี๋ยวไปลองเล่นจริงกันด้วยปืนไฟฟ้าที่เฟี้ยวที่สุดในสงกรานต์ปีนี้เลย มาเลยครับสัมผัสแรกครับ คือ โอเคก็มาเป็นสีชมพูหวานแหววนะครับเดี๋ยวนี้มีลูกสาวก็ต้องประมาณโอ้โหแม็กใหญ่มากจริงครับ เอาให้มาทั้งแม็กใหญ่และแม็กเล็กเลยครับดีมากครับก็อุปกรณ์มาพร้อมนะครับเป็นตัวปืนแม็กใหญ่แม็กเล็กตัว ไฟไม่ใช่ตัวแบตเตอรี่นะครับแล้วก็สายชาร์จครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนี่คือปืนไฟฟ้านั่นเองนะครับตัวปืนเฮ้ยตัวปืนตัวนี้ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับปกติไอ้พวกปืนไฟฟ้าอะไรพวกนี้น้ำหนักจะไม่ค่อยมากตัวนี้ถือว่ามีน้ำหนักหน่อยนึงนะครับถือแล้วรู้สึกเหมือนปืนเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่หนักครับปืนจริงขนาดนั้นนะแต่คือหนักกว่าตัวฉีดน้ำตัวอื่นทั่วไปนะครับแล้วก็ใส่แม็กได้ใช่ไหม นี่อันนี้ก็จะนิดหน่อยธรรมดานะครับแล้วแบบใส่แม็กถอดแม็กเหมือนของจริงเลยนะครับก็คือแบบนี่จะถอดก็กดตรงนี้ออกนี้ เฟี้ยวครับชักอะไรได้ไหมไม่ได้ด้านหลังทำไม่ได้บ้างไหม อ๋อเป็นช่องใส่ถ่านนะครับตรงนี้พวกตัวนี้เล่นไม่ค่อยได้ครับปกติปืนไฟฟ้าจะเป็นแบบนี้แหละครับมันจะแบบชักไม่ได้แบบล็อกค้างไกลอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามันเป็นระบบไฟฟ้าข้างในนะครับแค่ทำรูปทรงให้เหมือนเฉยๆนะเฮ้ยเท่ดูแล้วก็ขนาดถือว่าใหญ่พอสมควรด้วยนะครับใหญ่กว่าตัวอื่นเลยด้วยนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจนะถ้าทรง Desert Eagle หรือเปล่านะครับ ไม่น่าจะใช่ M1911 น่าจะเป็น Desert Eagle ไม่ชัวร์เหมือนกันนะเขาไม่ได้มีบอกรุ่นชัดเจนว่าตัวนี้เป็นตัวเรียนรุ่นไหนผมขอดูแป๊บนึงนะครับ นี่คู่มือบอกครับ Desert Eagle Water Gun เห็นไหมครับผมบอกแล้วครับว่ามันไม่ Desert Eagle ก็โค้ด M911 นะครับนี่คือ Desert Eagle นะครับหรือ Magnum นั่นเองเหมือนเดิมเราลองใส่ถ่านเล่นกันดูก่อนเลยนะครับเปิดนั่นตูดมาเปิดตรงนี้มาปุ๊บ ก็จะมีอันนี้อยู่ข้างในนะครับเป็นตัวหัวเสียบอยู่ มันพับมาอยู่นะครับนี่ แล้วก็เสียบแบบที่เขาให้มาได้เลยครับโอเคลองยิงดูก่อน มีเม็ดมาให้เลยนะครับทีนี้ครับเราก็ต้องเก็บเข้าไปให้ดีตรงนี้ก็สำคัญครับเวลาเราเก็บเข้าเนี่ยเพราะว่าถ้าน้ำเข้าเรียบร้อยครับพัง <laughs> อาจจะต้องพับตัวนี้เข้าไปก่อนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เก็บปิดเข้าปุ๊บ โอเคสวยงามครับ เฮ้ยเฮ้ย มีไฟด้วยโอ้โหอย่างเท่ครับ นั่นแหละครับตรงนี้ในขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรเลยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลงไปใส่น้ำแล้วลองเล่นจริงกันดูข้างล่างดีกว่าครับดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนครับนี่บอกเลยนะปีนี้ตัวเนี้ยมาแรงที่สุดแล้วนะครับไปลุยเหมือนเดิมครับเปิดที่ตูดตรงนี้แล้วก็ใส่น้ำลงไปครับ แต่เพิ่มเติมก็คือมีแม็กยักษ์นี่ด้วยสิครับนี่ ก็เหมือนกันครับเปิดตูดใส่น้ำลงไปครับ ก็จุได้เยอะแบบ ยิงได้นานขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ โอ้โหแค่เติมน้ำยังนานเลยคิดดูสิครับ นี่ ว้าวนี่ครับ2แม็กแบบนี้เต็มคาราเบล มาลองเล่นกันดูครับเริ่มจากแม็กเล็กก่อนนะครับกึบเข้าไป นี่เห็นไหมครับ เฮ้ย ยิงรัวมากครับดู ดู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  โอ้โห อย่างรัวเลยครับ สมมติว่าหมดแล้วนะครับเอาไว้เลยก็ก็ใกล้หมดแล้วผมยิงรัวมากแป๊บเดียวหมดเลยนะครับมิน่าก็ถึงต้องมีอันใหญ่นะครับเพราะมันรัวอย่างนี้นี่เอง คือ เริ่มไม่ออกเริ่มไม่ออกแล้วนี่หมดแล้วเห็นไหมครับโอ้แสดงว่าเพราะว่ามันรัวมากครับมาน้ำมันหมดเร็วนั่นเองนะครับเลยต้องมีแม็กใหญ่มา เป็นแม็กใหญ่ครับอุ้ยแต่ก็ต้องบอกว่าน้ำหนักมันเยอะพอสมควรนะครับ นี่ ถ้าเป็นแม็กใหญ่อย่างนี้ก็ ไปครับ ยาวๆไปครับยาวๆไปนะ โอ้ แล้วแบบมันก็คือติดได้เลยนะเราไม่ต้องมาประคองอยู่นะครับพอมันเข้าแก๊ปมันก็ล็อกกึ๊บไปเลยนะครับยิงได้ยาวๆไป โอ้ที่แท้ก็คือเพราะมันรัวนี่เองนะครับรัวกว่าตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวมาเติมบางทีมันก็แบบไม่รัวขนาดนี้อันนี้คือรัวมากนะครับโอ้โหเฮ้ยแต่ดูดิยิงไปตั้งนานเหมือนแบบเพิ่งหมดในแม็กนี่เองครับตรงนี้อีกเยอะครับยิงได้ยาวๆครับแบบนี้โอ้โห สงกรานต์นี่แหละมันแน่อย่างนี้ครับ เยี่ยมสุดยอดเรามาดูความไกลกันครับ นี่ครับถ้าตรงที่ต้นนี้นะครับมันอยู่ที่ประมาณ5เมตรนี่ตอนนี้นี่ประมาณ5เมตรนะครับดูนะครับว่าจะยิงไปถึงหรือไม่นะครับจากตรงนี้ เฮ้ย ถึงอยู่ แต่ก็ถึงแบบปลายๆเลยก็คือแบบ ก็คงอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะครับ ถ้าไกลกว่านั้นอาจจะต้องยิงสูงขึ้นไป ครับโอ้ยิงสูงก็ถึงอยู่นะครับ ลองดูที่พื้นถ้ายิงไปถึงประมาณไหน โอ้สูงสุดก็คงอยู่ที่ประมาณ 7-8 เมตรนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบยิงตรงๆไปใส่อย่างเงี้ยอะประมาณ 5 เมตรนะครับ ถึงใบไม้ตรงนั้นนะอันนี้มาพาไปดูนี่ครับ นี่ใบไม้นี่ครับที่เปียกๆนี้เพราะว่าเมื่อกี้ยิงมานะครับ มาดูความถี่เวลาโดนยิงดีกว่าครับ โอ้โห ใบไม้แทบขาด นะเฟี้ยวเนาะงั้นผมสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ้าปืนนี้นะครับ ยิงไปได้ประมาณ 5-7 เมตรนะครับ แต่ความเฟี้ยวก็คือมันรัวมากลงไปถึงใส่น้ำได้เยอะนะครับ เนี่ยยิงมาได้คลิปดูดิรถแค่นี้เองนะครับ ถ้าเกิดเป็นแม็กเล็กอันเมื่อกี้เห็นไหมครับ ยิงชุดหนึ่งหมดแล้วนะครับ เฮ้ยเฟี้ยวมากเขาคำมาตอบโจทย์มากนะครับ อย่างนี้ก็เล่นได้ยาวหน่อยนะครับ ยิงสาวได้เยอะเลยอย่างนี้ <laughs> นี่นะครับก็คือปืนฉีดน้ำไฟฟ้า Desert Eagle ที่มาพร้อมแม็ก2แม็กแบบนี้นะครับแม็กเล็กแม็กใหญ่นะครับสนใจก็จัดได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมเลยนะครับมี2สีชมพูและน้ำเงินเลือกเอานะครับชอบสีไหนแบบไหน หรือว่าจะซื้อแม็กเพิ่มต่างหากก็ได้บางทีแม็กใหญ่อันเดียวไม่พออยากเล่นแบบยาวๆทั้งวันอย่างเงี้ยอาจจะซื้อแม็กใหญ่3 4 5แม็กไปนะครับระวังแบตหมดก่อนด้วยอย่าลืมก่อนออกไปเล่นชาร์จแบตให้เต็มไปทุกครั้งนะครับไป ประมาณนี้นะครับสงกรานต์ปีนี้เฟี้ยวกว่าใครเพื่อนด้วยปืนฉีดน้ำไฟฟ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ Desert Eagle Max ยักษ์ครับเจอกันวิดีโอหน้าครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับถ้าไม่กด ยิงให้ไส้ไหลเลยไม่กล้ายิงใส่กล้องเดี๋ยวกล้องเปียก <laughs> สวัสดีครับ